สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ มือใหม่หัดปลูกปาล์มค่ะ แต่ว่ามีอะไรจะมามู ให้เพื่อนๆดูนะคะ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่หลายๆ หลายๆสวนเลยจะพูดกันว่า ปาล์มฉันขาดคอ ปาล์มขาดคอ แต่สำหรับสวนแนนนะคะ ดูดูที่ผลงานเอาแล้วกัน แล้วจะมาบอกกันว่าแนนมีเคล็ดลับอะไรยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ดก ดกทุกต้นเลย นี่ค่ะ จะเดินให้ดูรอบๆ นี่ค่ะ ต้นแค่นี้แต่ดูทลาย ซะก่อน นะคะ แนนได้ของดีมาค่ะ เป็นฮอร์โมน วันนี้แนนก็มาฉีดเหมือนกัน เอ่อ เป็นเขาเรียกปุ๋ยฮอร์โมน ตัวนี้เลย เนี่ยค่ะ สั่งมาเป็นลังเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะ สารสกัดอินทรีย์ค่ะ เอ่อ เป็นของ เนี่ยค่ะ ตาไม้งาม เกษตรไทยนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขาเนี่ยคือว่า ครอบคลุมมาก คือไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก ทำไร่ทำนาอะไรยังไงใช้ได้หมดเลยเนี่ย จากที่อ่านสรรพคุณข้างๆดูนะคะ ข้าวก็ใช้ได้ ผักบวบแตงกวาเห็ดคะน้าผักชีอะไรได้หมดเลยเนี่ย ผลไม้เป็นพวกไม้ยืนต้นก็ได้ ทุเรียนลำไยมะม่วงลองกองปาล์ม เนี่ยค่ะ ข้าวโพดสับปะรดดอกไม้ก็ยังได้ ดอกดอกไม้เอ่อกล้วยไม้ทานตะวันอะไรไงได้หมดเลยนะคะ อัตราส่วนเขาก็จะมีบอกอยู่ข้างฉลากเรียบร้อยอยู่แล้ว คือตัวนี้ดีจริงๆค่ะ รอบก่อนๆของแนนเนี่ย เอ่อหายไปแทงปาล์มได้ประมาณสามตันนะคะ แต่รอบรอบเนี้ยที่แทง แนนแทงได้แนนแทงได้ห้าตันกว่า รอบก่อนได้เจ็ดตันกว่า ในช่วงที่ทุกคนบอกว่า โอ้ ขาดคอ ไม่มีแล้วตอนนี้แทงไม่ได้แล้วบางคนแทงได้ตันกว่าสองตันมากสุดสองตันเอ่ออันนี้คือคนที่แทง เอ่อรับจ้างแทงอะนะคะเขาก็บอกกันมา แม้แต่เอ่อ ที่รับซื้อ ปาล์มเขาก็บอกกันมาค่ะว่าไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ปะได้ได้น้อยเขาแทงกันได้น้อย อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ติดต่อได้ที่ เสิร์ชหาอ่า ได้เลย เพราะว่าแนนก็เสิร์ชหาใน Facebook เหมือนกัน ก็ตามนี้เลยค่ะ ไม้งามเกษตรไทย เนี่ยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของแนนที่ใช้ฉีดนี่ก็คือหมื่นกว่าบาทเองค่ะ เครื่องตัวนี้ แล้วก็ถังเป้าก็ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย แล้วแต่ที่ แต่ถ้าเกิดใครงบน้อย ก็ใช้เครื่องฉีดหญ้าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ โยกก็ได้เป็นเครื่องน้ำมันก็ได้ แต่แนนใช้ตัวนี้เนี่ยแนนว่าลงทุนทีเดียวมันก็ใช้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็เอามาฉีดล้างรถได้ด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ผู้หญิงยิงเรือ ให้ชมกันอีกครั้ง อันนี้พี่เขาก็สาว <laughs> สายยางขึ้นไปฉีดข้างบน ลองดูนะคะ อยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนมีรายได้งามๆ เหมือนแนนกันในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เงินทองก็ล่อยหลอเข้าเข้ามากอยากข้าวยากหมากแพงอ่า นี่ค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นปาล์มต้นเล็กๆ เดี๋ยวแนนจะรีวิวไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ